สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ลุงเหิมป้าเทาได้พันธุ์ฝ้ายมา มาใหม่ เขาบอกว่าดอกฝ้ายไม่ใช่สีขาวอะค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าจะเป็นสีอะไร ค่ะต้นเริ่มโตขึ้นมาแล้วค่ะ ลุงกับป้าก็เลยมาอัปเดตต้นให้ดูนะคะ แต่คราวต่อไปว่าถ้าเกิดว่าดอกฝ้ายออกนะคะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมอีกอะค่ะว่ามันเป็นสีอะไร จะปลูกไว้ริม ข้างๆต้นกล้วยอะค่ะ ฝากกดติดตามลุงเหิมป้าเทาด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปจ้า